รู้สึกปวดตา ตามัว ตาแห้ง หลังนั่งหน้าจอคอมนานๆ วันนี้เรามีเคล็ดลับง่ายๆ ช่วยถนอมดวงตาเวลาใช้คอมพิวเตอร์มาฝากค่ะ กระพริบตาให้ถี่ขึ้น หรืออาจใช้น้ำตาเทียมหยอดตา เพื่อช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดวงตา จัดวางคอมพิวเตอร์ให้เหมาะสม ควรจัดให้มีระยะห่างระหว่างจอภาพกับตัวเรา ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร และจัดระดับจอภาพจากจุดศูนย์กลางของจอคอมพิวเตอร์ ให้อยู่ต่ำกว่าระดับสายตา ประมาณ สี่ถึงเก้า นิ้ว ไม่ควรให้จอภาพอยู่สูงหรือต่ำเกินไปค่ะ ปรับความสว่างของห้อง นอกจากจัดเตรียมห้องให้มีแสงสว่างเพียงพอแล้ว ควรสังเกตไม่ให้ห้องสว่างมากเกินไปค่ะ เช่นหากมีแสงจ้าจากหน้าต่าง ก็ควรใช้มู่ลี่เพื่อปรับแสงให้ผ่านได้เพียงบางส่วน และไม่เข้าตาโดยตรง ช่วยถนอมสายตา พักสายตาทุกๆชั่วโมง ควรเปลี่ยนอิริยาบถหรือลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายบ้าง เพื่อพักสายตา และป้องกันอาการปวดเมื่อย จากการใช้คอมพิวเตอร์ติดต่อกันเป็นเวลานานค่ะปรับขนาดตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้น ช่วยให้ไม่ต้องเพ่งมอง และง่ายต่อการอ่าน พร้อมทั้งเลือกแว่นตาที่เหมาะสม หากต้องนั่งทำงานหน้าจอคอมนานๆ แนะนำให้สวมใส่แว่นสายตา ที่ช่วยกรองแสงสีฟ้าจากจอคอม ช่วยทำให้ภาพคมชัดและสบายตาขึ้น ลดการเกิดภาวะตาล้าตาเพลียค่ะ สุดท้าย แนะนำให้บริหารกล้ามเนื้อตาสม่ำเสมอ และควรจะตรวจสุขภาพตาปีละครั้ง หากตรวจพบโรคตาตั้งแต่เนิ่นๆ จะได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ
แล้วเจอกันที่งาน HealthcareMini สุขภาพดีที่ประชาชื่นในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ เวลา แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นที่มติชนอะคาเดมี่ สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดงลงสถานีวัดเสมียนนารีทางออกหนึ่ง จะมีบริการรถรับส่ง แล้วมาสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ